คำถามนะครับจากที่นี่ครับหลวงตา อธิษฐานอย่างไรให้เจอ เนื้อคู่ที่ดีที่ดี
เนื้อคู่ โอ้เนื้อคู่ที่ดี
คู่ที่ดี
คู่คู่ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันใช่ไหม
อ่า
ครับ
ก็อธิษฐานกับหลวงพ่อเด หลวงพ่อเจ้าค่ะ
ขอคู่ดีๆ
ในโลกมนุษย์เนี่ย คนที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาตั้งแต่อดีตมันอยู่ซอกไหนของโลกนะ
ซอกนะ
ให้มันให้มาเจอกันหนูหน่อยอะไรแบบ
อ๋อไม่ใช่มุมนะครับซอกเลยนะครับ
ซอกเลยฮะ อาจจะเจอกันได้นะ เพราะมันเกิดโอ้โหแค่เมืองไทยเนี่ยจะเจอกันหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
อื
<laughs> ถ้าบุญสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะปะกะเอกันที่ไหนที่หนึ่ง
ม อ๋อครับ
ครับ
อาจจะไปที่น้ำตกหรือไปที่ พักผ่อนไหนก็ได้
อ๋อ
อาจจะมาปฏิบัติแล้วเจอกันที่วัดก็ได้
ก็บอก เอ่ออยากเจอคนดีต้องมาวัดหรือเปล่าครับหลวงตา
โอ้มาวัดเหรอ
ครับ
คนดีต้องมาวัด
แบบมา แบบมาจุดเทียนแล้วหันไปเจอกันอะไรเงี้ย
โอ้ที่ทำมีหลายคู่
อ๋อ หันมาเอ้าอ๋อ
<laughs> ครับผม
มีหลายคู่อ่ะ
เขาบอกว่าแถววัดนี้ก็มีนะฮะ ครับ
พอพอจุดเทียนมันแบบ มันจะมันจะ เป็น
spark
วิบากกรรมกรรมกันนะ
วิ วิบากกรรม
วิบากกรรมกัน
อ๋อ
พอเขาอยู่ไปนานๆเขาก็ยังว่านะ
ใหม่ๆก็คู่บุญนะครับ
ใช่
สักพักก็คู่กรรมนะครับ
เป็นหลังๆเป็นโกโบริแล้วครับ
ใช่
ครับ
ประมาณนั้นแหละ มันมีหลายคู่ที่อยู่ด้วยกัน
อ๋อ
คือยุคปัจจุบันมันต้องรู้
ครับ
ครับ
ว่ายุคปัจจุบันมันยุคตัวใครตัวมันนะ ผู้หญิงก็ทำงานผู้ชายก็ทำงานมันไม่ง้อกันนะ เล็กๆน้อยๆมาแยกกันเลย
เอาว่าคู่ที่ดีเนี่ยหลวงตาส่วนหนึ่งมันอยู่ที่เหตุคือเราหรือเปล่าถ้าเราเราพยายามทำตัวให้มันดีขึ้นแล้วเราจะได้คู่ที่มันเหมือนเหมือนกันอันนี้จริงไหมครับ
คู่ ก็จริงอยู่นะอธิษฐานเพราะว่า ทำความดีทุกวัน
อืม
ตัวช่วยคือเทวดาและพรหมอะไรประมาณนี้วิญญาณ
เพราะเหมือนลักษณะคนที่จะเข้ามาอยู่ด้วยกันมันจะมีกรรมบางอย่างที่มันดึงดูดคล้ายๆกัน
ถูก
อืม
ไม่มีหรอกคู่จริง
ไม่มีคู่จริงๆ
ๆมีคู่บารมี
คู่บารมี
คู่บารมีคือคู่ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลในการสร้างความดี
ครับ คู่ที่ดีคือพากันไปในสิ่งที่ดีๆ
ถูก
อืม
มันก็จะเกาะกันไปเรื่อยๆ
ครับ อันนี้สามารถมีได้หลายคนหรือเปล่า
มีเป็นพันนะ
ครับอาตู้ครับ ข้างหลังเขามองค้อนนะครับ ว่าพอไม่ได้หลายคนปุ๊บทีมงานผมหันมามองค้อนแล้วครับ ผู้หญิงทั้งนั้นนะที่มามองผู้ชายคนเดียวยิ้ม
เราสามารถมีคนช่วยเหลือเราได้หลายๆคน
โอ้โห
ใช่ไหมครับอา
ครับผม่ โอ้โหอนาคตผิวไหว
อ่า
ครับผม
หลวงตาบอกเราทำคนเดียวไม่ได้ทุกคนก็มาก็ช่วยเหลือกัน
ครับผม ผมจะจำคำสอนตู้ไว้ครับ
อ๋อ
ผมรีบรับเลย
อืม โอ้
ข้างหลังนี้เสียงกรี๊ดกร๊าดเลยนะครับทุกครับ
ครับ เราจบเรื่องคู่แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ครับผม
มาเรื่องการนั่งสวดมนต์แผ่เมตตานะครับหลวงตาทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้ที่เราแผ่แล้วเนี่ยมันไปถึงในสิ่งที่เราแผ่ เนี่ยครับ
ใหม่ๆไม่รู้หรอก ที่รู้จริงๆคือเรามีเมตตาเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่เราแผ่
ครับ
หลวงปู่ท่านสอนหลวงตาว่าเองแผ่ไปเถอะใหม่ๆเองไม่รู้หรอก ถ้าเองแผ่บ่อยๆเนี่ยบ่อยๆมันชินไหม ชินแสดงว่าเองรักตัวเองนะ
ครับ
เพราะเองเมตตาบ่อยๆเนี่ย ในอนาคตเองจะด่าใครก็ไม่ได้แล้ว อนาคตเวลาเองแผ่มันก็จะมีความรู้สึก เพราะมันละเอียดขึ้นไง เองอยากขี้เกียจแผ่กันแล้วกันท่านบอก แผ่ไปเรื่อยๆสวดมนต์ไปแผ่เมตตาไปโมทนาบรรทุกบุญไป วนไปวนมาแถวนี้แหละ ถ้าไม่ขี้เกียจนะ
ครับ
ใช้เวลาห้าปีสิบปีเนี่ยก็พอจะได้อยู่นะ อ้าวใครเขียนถ้าเป็นความผูกพันในอดีตเนี่ย
ครับ
เขาน้ำตาไหลนะทุ
ครับ
บางคนน้ำลายยืดด้วยนะ ตาไหลยังไม่พอ
อ๋อเคยมีสายใยกรรมต่อกันมาและเห็น
ถูกนะ มันเวียนว่ายตายเกิดตัวลองคิดดูละ
ครับ
มนุษย์ข้างบนข้างล่างเวียนไปกับเวียนมาเนี่ยมันไม่เจอกันมันเป็นไปไม่ได้หรอก
มันต้องเจอกันบ้างใช่ไหมครับ
เอาว่าที่มัน
เจอแน่นอนล้านล้านเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ครับ
ยกเว้นไม่เกิดแล้วอ่ะไม่เจอกัน
ครับ เอาว่าที่มันนั่งอยู่ในห้องเนี้ยไม่รู้เคยเจอกันมากี่ชาติกี่ภพแล้ว
โอ้โหนับไม่ได้นับไม่ได้หรอก
อ๋อ
แต่มันลืมแค่นั้นเองแต่ถ้าฝึกมันไม่ลืมเห็นหน้ามันก็รู้ละ
ครับ
มีความรู้สึกละ
อืม เอาเป็นว่าทุกครั้งที่เราแผ่เราไม่ต้องสนใจว่า ได้หรือไม่ได้
ไม่ต้องสนใจหรอกนะ ใหม่ๆเนี่ยแผ่ไปเถอะท่านบอก ในอนาคตถ้าเองเบาจิตเองเบาเองก็เข้าถึงพรหมวิหารแล้ว
ครับ
พอพอเมตตามันก็ไปกรุณามุทิตาอุเบกขา
อื
มันเป็นกรรมฐานสี่กองแล้วมันช่วยกองอื่นด้วย
ม ครับ
เองจะรู้สึกเวลาแผ่เนี่ย ทุกเคยเด็กๆเคยยิงหนังติ๊กไหม
ครับ
เออจะถูกรู้ไหม
อ๋อมีความรู้สึกครับ
นั่นน่ะถูกต้องเลย
อ๋อ
มันมีความรู้สึกเลยมึงตายแน่ตัวนั้น
อืม <laughs>
มันมีความรู้สึกยิงไปเนี่ยปั๊บเนี่ย
อ๋อ
เหมือนกันเวลาเรานึกแผ่เนี่ยเหมือนกัน
ครับ
มีความรู้สึกถึงแน่แล้ว รวยแน่นอนเลยแผล
โอ
โอ้
้
มัน
โหไม่รีบสาธุเหรอครับ
อ่า
เออ ผมว่านะตู้เรามีเงินสร้างวัดให้ในเครือเยอะแล้วเพราะว่าแก๊งนี้จะต้องรวยแน่เลยสาธุดัง
อืม
ครับ นะ
เพราะใจที่เราอยากแผ่คือเมตตามันเกิดขึ้นที่เราก่อนแล้วนะ
ถูก
อืม อ่า เคยไปชวนคนสวดมนต์นะหลวงตาแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ค่อยกล้าสวดหรืออยากสวดเพราะว่าเวลากลัวสวดไปแล้วเดี๋ยวมันจะเห็นนู่นเห็นนี่เขาก็เลยไม่อยากสวดเนี่ย
เห็นนะถ้าสวดจริงๆ
แล้ว
แสดงว่าพิสูจน์ได้ว่าบทสวดมนต์เนี่ย มันมีพลังงานจริงๆถ้าไม่พิสูจน์มันจะขี้เกียจท่านบอก
ครับ
ว่าหลวงตาสวดใหม่ๆเนี่ยสาวๆเดินหน้ายังนึกเลยหันหลังมาหันหลัง
โอ้โห
หันปั๊บเลย
ครับ
อ๋อ
จริงๆเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้โกหกเลยจริงๆคือหลวงปู่ท่านบอกเองต้องทดลองว่าเองสวดมนต์เนี่ย
ครับ
มันเห็นผลไหม
โอ้โห
มันต้องพิสูจน์ไง
ครับ แล้วเขาหันมาแล้วยังไงต่อครับ
ก็ดูว่าเออสวยดีนะ
อ๋อ
ครับ
ทำทำบุญมาดีนะจ๊ะ
อ๋
ขอให้
เออ
อ
เจริญทางทางโลกและทางธรรมนะจ๊ะ
โอ้โห
โอ้โห
ได้บุญอีกอ่ะ
ครับ
สุดยอดครับ
โต เนี่ย
ตู้ก็เลยว่าจะทำบ้าง ครับ ครับผม หลวงตาครับวันนี้ผมถามเสริมทีนี้บางคนเนี่ยอาจจะไม่เห็นผีอาจจะแต่ว่าเป็นเป็นเรื่องของจักรวาลแล้วพอนั่งสวดอยู่ดีๆหลายคนเนี่ยที่บ้านต้องจิตเนี่ยมันว้าไปที่อื่นโดยอ่าไม่ได้ตั้งใจนะ คือสมมติว่านั่งอย่างเงี้ยฮะแล้วมันก็กลายเป็นเอ๊ะเห็นดวงจันทร์เห็นอย่างเงี้ยเขาบอกเขาคิดไปเองหรือเปล่าต้องตกใจไหมต้องทำตัวอย่างไร
มันคิดเองไม่ได้นะบางเรื่อง
ครับ
เวลาสวดมนต์มันวืบไปบางคน คือเขาเคย เขาเคยฝึกมาแล้วนะ
ครับ
เขามีข้อมูลมาแล้วนะแต่นี้ปัจจุบันเนี่ยมันดึงอดีตอยู่แล้ว บางคนที่เห็นไวๆเนี่ยอดีตเขาเคยฝึกมา
อ๋อก็คือเราอ่าเคยอยู่ตรงนั้นมาก่อนแล้วครับ
ใช่
ครับ
อย่าลืมว่า
อยู่ในจักรวาล
การเวียนว่ายตายเกิดมันโอ้บาง มันจำไม่ได้ไงแต่ถ้าเราจะสวดมนต์น่ะ คลื่นของความที่เราฝึกไว้น่ะมันมาแน่นอนนะ
ครับ
อาจจะรู้ก็ได้ในอนาคตชาติแล้วเกิดเป็นอะไร อ้าวก็มันบันทึกไว้แล้วไงมีข้อมูลอยู่ในจิตเราอยู่แล้วเราทำกรรมอะไรไว้ในอดีตหรือปัจจุบันอนาคตก็ตาม กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทำกรรมอะไรก็อยู่ตรงนั้นแหละ
ครับ
ไม่ได้เอาไปไหนเลยอยู่
อืม
แต่จิตเป็นตัวบันทึกแค่นั้นนะ
ครับ
เราอยู่นี่เนี่ยทำกรรมอยู่อเมริกาเรายังรู้เลยถ้าฝึกอ่ะ
ครับ หลวงตา
เอาทำไมจะไม่รู้นะถ้าฝึกอ่ะครูบาอาจารย์เขาก็ฝึกกันอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ
หลวงตาครับสมมุติว่าเราดันเห็นอดีตที่เราทำไม่ดีจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็แก้อะไรไม่ได้เราสวดกันแบบเช้ากลางวันเย็นเพื่อเร่งอย่างนี้ได้ไหมฮะ
มันแก้ได้บางอย่างบางอย่างแก้ไม่ได้แก้ได้เจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยไปฆ่าเขาอะ
ครับ
ถ้าเรารู้มันตกภูมิเนี่ย ยิ่งดีใหญ่เลย
ครับแล้วถ้าแก้ไม่ส่วนที่เหลือไม่ได้ต้อง
เวลาเราสวดน้อมหลวงปู่ไปแผ่ปรับภูมิให้มันก็จบแล้ว
อ๋อครับ
<laughs> อโหสิกรรมแล้วฮะจบ
เอาว่าสิ่งมีชีวิตดาวอื่นหรือดวงอื่นๆเนี่ยหลวงตาทำไมเราถึงไปติดต่อเขาได้ฮะ
ไปไม่ได้หรอก มันไปไม่ได้หรอก
แต่ทำไมเราถึงสื่อกับเขาได้หรือว่าเราไปเห็นเขาได้อะไรเงี้ย
เขาเขามา
เขามา
เราไปไม่ไม่ได้หรอกเพราะพระโมคคัลลานะยังไปยังกลับไม่ได้เลย
โอ้
ต้องนึกถึงพระพุทธเจ้านู่น
ครับ
ไม่ใช่ใกล้ๆนะทุก
เป็นปีแสง
โลกที่มีมนุษย์ใกล้มนุษย์ที่สุดเลยนะในโลกเนี่ย
ครับ
ใช้เขาเข้ามาหาเราใช้เวลา แปดชั่วโมง ประมาณนี้แหละ
อืม ครับ
เพราะเพราะ ยานเขาว่ามันเร็ว
ฮะ
ที่ถ้ามาเห็นหลายคนพระก็เห็น พวกจานพวกเนี้ย ลงมาปั๊บมันหายไปเลยฟุ๊บ
โอ้โห
ยานเขาเร็วครับ
เห็นเนื้อเห็นตาเนื้อเนื้อนี่แหละเขาไวเขาจะไหม
ครับ
อย่างเราไปหาเขาเนี่ยกี่ปีกว่าจะถึงอ่ะ
ฮะ
ที่เขามาเขาอาจจะมาดูว่ามันแสงสว่างอะไรมันอยู่ตรงนี้นะ
เขามาดูว่าเอ๊ะ ใช่
อย่างเงี้ยครับ
วัดนี้อะไรมันสว่างเดี๋ยวก็สว่างพอมีคนสวดมนต์มันก็สว่างไงอย่างเนี้ยวัดเนี้ยสวดมันก็สว่างไปทั่วแหละ
อ๋อ อ๋อ
ครับ
อะอย่างผมเคยได้ยินคำว่าที่หลวงตาหรือใครที่แผ่ที่บอกว่าแผ่ไปทั่วแสนโกฏจักรวาลอะไรเงี้ย
มันไม่ถึงหรอก
เอา
ไม่
เอาแค่โลก
กำลังกำลังจะถามต่อแล้วอนันต์จักรวาลจะถึงไหมผม
ถึงครับ
ไม่ถึง
ไม่ไม่ถามแล้วครับ
โอ
ไม่ถึงหรอกเอามันมันมันถึงก็เพราะข้างบนกับมนุษย์
้
ครับ
ข้างล่างก็ไปไม่ถึง
อ๋อ ข้างล่างก็ไม่ถึง
ไม่ถึง
เนาะแผ่ลงยมโลกนรกก็
ไม่ถึง แผ่บุญไปไม่ได้
ครับ
แผ่บาปเขาไม่เอาเพราะก็มีบาปอยู่แล้ว
ครับ
แล้วถ้าถ้าเราแผ่รอไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าเขาใช้บาปเสร็จแล้วเขาขึ้นมาเอาไปได้ไหมครับ
คงได้อยู่นะ
ครับ
อืม
มันมีรอยต่อระหว่างภูมิอยู่
ครับ
ภูมิจาตุมก็มีรอยต่อระหว่าง สัมภเวสีเปรต
ครับ
ครับ
ข้างล่างก็มีรอยต่อระหว่างมนุษย์กับภูมิข้างล่าง
อ๋อ ครับ อ่ะแล้วอย่าง อย่างท้าวจตุโลกบาลหรือว่าพญายมราชเนี่ยนะเราสามารถแผ่ให้ท่านได้ไหม
ได้ท่านไปได้ทุกภูมิแหละ
อ๋อเหมือนทำความรู้จักซีกันไว้ก่อนเราไม่อยากลงไปนะ
เพราะเพราะเพราะท่าน ท่านมีหน้าที่ในเรื่องของ พุทธศาสนาไง
อืมเป็นตำแหน่ง
ตำแหน่ง ไม่ใช่เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมา
ครับ
ไม่ใช่องค์เดียว
อืม
ถ้าถ้าเราปรารถนาครับ
เราเราสวดอยู่นี่ในอนาคตเราก็ไปตามตำแหน่งเราแหละ
อ๋อครับ
เราต้องผ่านไง
ครับ เพราะผมไปวัดจีนมาผมเห็นท้าวจตุโลกบาลเนี่ยมีโหยี่สิบสามสิบองค์เขาเรียงคิวแล้วก็เป็นชื่อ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 อย่างเงี้ย
ก็ถูกแล้วเป็นอย่างนั้นไม่ใช่ของใครนะ องค์นี้ไปแล้วองค์นี้จะไปประมาณนี้แหละ
อ๋อ ครับ
เหมือนเหมือนตำแหน่งนายกไหมครับท่านโทษ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
เหมือนกับตำแหน่งในโลกนี่ไม่ใช่ของใคร
นะฮะ ครับผม
ตำแหน่งพระพุทธเจ้าก็ไม่ใช่ของใคร
ครับ
ครับ
ตรัสรู้แล้วก็ไปแล้วไปความรู้สึกเราทิ้งไว้ในโลกเนี้ยเพราะฉะนั้นโลกนี้ไม่ใช่ของใครไม่ใช่ไปตื่นเต้น เตรียมตัวตายเตรียมตัวเกิดกันแล้วกัน
อืมถ้าหลวงตาบอกว่าเตรียมตัวตายเราจะได้ยินว่าต้องระวังภัยพิบัติระวังหนึ่งสองสามสี่อันนี้เราต้องระวังจริงไหมครับ
ถูก มันต้องเตรียมตัวไง
ครับ
เอออย่าให้ไปมาที่เราไปที่อื่นกันแล้วกัน
อ๋อครับก็คือระวังเพื่อเราจะไม่โดนใช่ไหมครับ
ก็ มีเพื่อนเราไง
ครับ
วิญญาณนี่เป็นเพื่อนเราอ่ะ
ครับ
เพื่อนสนิทนะ ไปไหนไปด้วยไง
ครับ เตรียมตัวตายนี่หมายถึงว่าเราต้องเร่งพัฒนาจิตใจ
ถูก
แล้วก็เร่งทรงอารมณ์
อย่าอารมณ์เสีย
อืม
ถ้าอารมณ์เสียก็ทำร้ายตัวเองไง
ครับ เพราะว่าหลวงตาบอกตายเนี่ยมันอยู่ที่จิตสุดท้ายว่าเราคิดไปไหน
ถูก ทีนี้เวลาเราฝึกไว้เนี่ยเวลาตาย เราไม่ต้องคิดหรอก เพราะเราควบคุมมันอยู่
ครับ
เรารู้มันจะตายแล้วอยู่ทำไมล่ะ
โอ้
ก็ไปเกิดหรือไม่เกิดเรื่องของเราแล้ว
ครับ
อยู่ที่กำลังที่เราฝึกทุกวันเนี่ย
เอาอย่างนี้สมมุติว่าตอนนี้เกิดแผ่นดินไหวนะ แล้วเราต้องทำไงเราต้องนั่งสมาธินะครับ
ไม่ต้องอ่ะ
แล้วเราต้องทำยังไงครับหลวงตา
ไม่ยากอะไรสวดมนต์เทวดาอย่าให้มาแถวนี้ปลอดภัยนะจ๊ะ
ครับ อ๋อแถวที่เราฝึกจะไม่มีเหตุการณ์พวกนี้เกิดขึ้น
อ๋อ
มีหนักกับเบา
อื
ครับ
ม
อ่าสมมุตินะครับว่าเราไปเยี่ยมผู้ป่วยหรือว่าเราป่วยเองก็ได้ครับ ถ้าสมมุติว่าเราสวดแล้วจิตเราอยู่ที่พระแล้วเราก็รู้สึกว่าโอเคเราจะตายเราทำใจแล้วเราก็จิตอยู่ที่พระอยู่ที่พระนึกถึงอย่างนี้ได้ไหมครับหลวงตา
อ้าวมันก็ไปกับพระเรา
ครับ
ออกไปกับพระแล้ว พระท่านก็ดึงออกแล้ว
อืมครับ
ท่านไม่อยู่ให้เรา ทรมานหรอก
ครับ หลวงตาครับคำหนึ่งที่ผมอยากถามครับ ที่ที่ที่ดงสิ่งของตุวาสุวัตจะมีคำหนึ่งที่หลวงตาพูดบ่อย จะเอายังไงกับชีวิตคำนี้มีความหมายยังไงครับเนี่ย
ก็ถูกแล้วเกิดมากันพิจารณาตัวเองนะเอาไงกับชีวิตกูในยุคนี้
ครับ
ในเดี๋ยวนี้ จะไปไหนดี
ครับ มาวัดดีไหมครับ ครับผม
มันไปนั่ง มันเป็นนอนอยู่ที่กุฏิหลวงตาสามคืน
ครับ
ครูบาให้มันไป ฝึกว่าเอาไงกับชีวิต ไปฝึกอยู่นั้นสามคืน ลงมาถามมันว่า รู้หรือยังยังไม่รู้
ทานระยะเผาขนเลย
สามคืนยังไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่าผมจะไปไหน ไม่รู้จะเอาไงกับชีวิต
เลยเป็นที่มานะคะใครใส่เสื้อตัวนี้อยู่ก็จะได้เข้าใจนะครับ จะเอายังไงกับชีวิต
ชีวิต อธิษฐานหลวงปู่ทุกวันกันแล้วกัน อย่าให้หนูจนนะหลวงพ่อ
ครับ
หนูสวดจักรพรรดิทุกวัน
สาธุ
อ้าวจักรพรรดิจนมีเหรอ
นะฮะพอ ไม่มีครับจักรพรรดิ
ไม่มี
จักรพรรดินี่รวยมากไหมครับหลวงตาครับจักรพรรดิเนี่ยจักรพรรดิเหมือนจินซีฮ่องเต้อะไรอย่างเงี้ยนะคำว่าจักรพรรดินะความรู้สึกผม
ออก โอ้ ยินทรีย์ยังน้อยอ่ะจักรพรรดิในคลองคลองมนุษย์โลกนะ
แสดงว่ามี
บางองค์ไม่ ยัง ไปไปดาวดึงส์อ่ะ พระอินทร์ต้องให้ครึ่งหนึ่งอ่ะ ประมาณนั้นแหละ <laughs> ก็บุญเยอะ
ครับอยากฟังอยู่นะครับ
นะ
อยากฟังอยู่ถ้ามีข้อมูลก็เล่าแบ่งปัน
เวลาตายก็ลงมาตายลงมนุษย์นะ
ครับ
พอลงมาก็จำไม่ได้แล้ว พอรุ่นเหลนรุ่นหล่อนรุ่นอะไรไปแล้ว
ครับ
เมืองตัวเองก็เปลี่ยนไปแล้วเขาว่าลุงคนนี้มาจากไหน มาตายเนี่ยเขาก็เลยเผา เขาไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ว่าท่านเป็นจักรพรรดิในในอดีตไง
ครับ
เขาไปอยู่ดาวดึงส์ไง
ครับ
ไปอยู่กับพระอินทร์ คนมีบุญนะ ไปไหนก็ได้เหมือนคนมีสตังค์อะ ไปไหนก็ได้
คนมีบุญนี่เราดูยังไงครับหลวงตาว่าคนนี้มีบุญหรือเรามีบุญแล้วพอมีแล้ว
คนที่มีบุญก็ดูหน้าก็รู้ เขาจะไม่อมทุกข์
อ่า
คนมีบุญ
ครับ อืม
เขาก็ต้องบันทึกบุญตลอด เพราะมันบันทึกได้ตอนเป็นมนุษย์
ครับ
ตายแล้วมันกอกลับนะ ถ้าไม่ฝึกเนี่ย ลำบากนะเราวิญญาณลำบากนะทุก
ครับ
ขอใครไม่ได้วิญญาณ มันเป็นวิญญาณ เป็น เป็นผีเป็นนามธรรมเป็นความรู้สึก มันมีสองความรู้สึกกับทุกข์กับสุขกันนะ เวลาออกจากร่างเนี่ย หลวงพ่อท่านให้อยากให้เราพิสูจน์นะ ท่านจึงให้เราฝึกฐานเนี่ยท่านเรียกว่ากรรมฐาน ฐานคือความรู้รู้ตามความเป็นจริงอะรู้การเวียนว่ายตายเกิดเรื่องรู้เรื่องนรกสวรรค์รู้เรื่องพรหมเทพพรหมทั้งหลาย ถ้ารู้จริงๆตู้จะกลัวไหม ไม่กลัวหรอกเพราะมันเป็นธรรมชาติเนี่ย
ครับ
กลัวก็ตายไม่กลัวก็ตาย ไหนๆเองเป็นมนุษย์ เข้าใจการแว่นเวียนว่ายตายเกิดเองก็ ทำไป ฝึกไปไงค่อยๆฝึกอ่ะเองจะปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าก็ได้ เป็นปัจเจกก็ได้หรือไม่เกิดก็ได้ เองอยากสวยกว่านี้ก็ได้อยากหล่อก็ได้ มันสำเร็จที่ใจทุก
ครับ
คือ ถ้าฝึกแล้วมันต้องทรงอารมณ์ให้ดีไง
ทรงอารมณ์
ทรงอารมณ์ดีมันก็เป็นประโยชน์กับตัวเอง
ครับ
รักตัวเอง
อืม
สุดๆเลยอารมณ์ดีคือรักตัวเองนะอารมณ์เสียเนี่ยทำร้ายตัวเองไหม
ครับ ครับ
โอ้เส้นผมบางภูเขา
อ๋อ
กรรมฐานไม่ซับซ้อนอะไร อารมณ์ดีก็รวยแล้ว
ครับ
สาธุครับ เดี๋ยวรวยจะได้มาทำบุญทุกวัดเลย ฮะ
ไหวเหรอทุกวัดวัดในประเทศไทยไม่ใช่น้อยๆนะ
นะครับผมเอาเฉพาะสองสามวัดก่อน
วัดละร้อยใช่ไหม
ครับ ต้องสร้างเครือข่ายให้เลยทุกคนทั้งทีม เดี๋ยวจะช่วยๆกันครับหลวงตาครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีกสี่นาทีนะครับเดี๋ยวเราจะได้สวดรอบสองมีคำถามอะไร ฝากมาได้นะครับ เหลืออีกสี่นาที
สวดไปเถอะไหนๆก็จะตายอยู่แล้วล่ะทุกคน ไม่มีใครอยู่หรอก
ครับ
เราพิจารณาชีวิตเราเนี่ย เราเกิดมาชีวิตเราเป็นเป็นอย่างเงี้ย พิจารณาบ่อยๆมันก็มาจากอดีตนะ ใช่ไหม อดีตกูทำไว้อย่างเงี้ย ถึงเป็นอย่างเงี้ยมนุษย์ถึงไม่เท่ากันไง มันเท่ากันได้ยังไงเพราะทำกรรมไม่เท่ากัน มันจะยากอะไรล่ะ ถ้าเราพิจารณาชาติปัจจุบันได้เนี่ย เราฝึกไปเรื่อยๆอดีตเราก็ย้อนได้ เพราะมันมีข้อมูลที่เราบันทึกไว้อยู่แล้ว แต่เราไม่ฝึกเราไปติดโลกอ่ะเราไปติดวัตถุมา มันก็ไม่ได้อีกอะ
เอาอย่างทุกครั้งที่เราทำบุญหรือว่าเราทำความดีเนี่ยครับเราต้องอธิษฐานทุกครั้งหรือเปล่า
อธิษฐานดิ เพราะอธิษฐานเป็นหนึ่งในสิบของบารมีสิบนะทุก
ครับ
อย่างเราจะสวดมนต์เราต้องต้องทัศอธิษฐาน เป็นเวลา
อืม
สิบวันเดือนหนึ่งสองเดือนอะไรพวกนี้ อธิษฐานเสร็จถ้าเราจะต่อมันก็ต่อไป
ครับ
กำลังมันจะมากขึ้นมากขึ้น อธิษฐานแน่ข้างหน้าเนี่ย อธิษฐานรวยกับพริบตาก็รวยแล้ว เพราะมันมี
สาธุครับ
ผัดฐานอยู่แล้ว
ครับ
จิตเป็นมีฐาน ฐานในความรู้ไง
แล้วที่หลวงตาบอกว่าในแต่ละวันให้เราเก็บบุญให้ได้มากที่สุดเนี่ย
บุญเป็นที่พึ่งที่อาศัย
ครับ เราเก็บจากอะไรครับหลวงตา
เก็บจากตาหูจมูกลิ้นกายมาเข้าที่ใจ
อืมครับ
ไปก็สาธุ สวยนี่ใหญ่นี่สาธุทำบุญมาดีนะจ๊ะ
อืม ครับ
ตอนนี้หล่อเนี่ยเออจะไปหลอกสาวนะจ๊ะเดี๋ยวเป็นบาปอะไรประมาณนี้
สาธุ
มีใช้ปัญญาด้วยใช้บุญด้วย
อ๋อ ครับ
โอ้เก็บได้ตลอดเวลา
ครับ
ตาหูจมูกลิ้นมาวัดนี้ โมทนาสาธุแล้ว
กับคนที่เขาอ๋อ
สาธุผู้ที่สร้างวัดนี้
ครับ
อดีตตั้งแต่อดีตไปปัจจุบัน แถมอนาคตอีกด้วย
โอ้โห
มีส่วนในบุญโมทนาบุญก็มีส่วนในบุญไง
ครับ อืม
เออ มันไกลนะสู้ถ้าเราพิจารณาจริงๆนะ